สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้มาพบกับน้องนำโชคเช่นเคยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามน้องนำโชคด้วยนะครับ วันนี้มาแนะนำตัวครับผม น้องนำโชคเป็นสิงโตขาวครับ พ่อแม่น้องนำโชคครับพ่อแม่น้องนำโชคนำเข้าจากแอฟริกาโดยตรงครับ ขออนุญาตเพาะพันธุ์อย่างถูกกฎหมายครับ อยู่ในฟาร์มของเราเองนะครับ อันนี้พ่อแม่น้องนำโชคนะครับ น้องนำโชคติดหนึ่งในห้าอันดับ สัตว์เลี้ยงของมหาเศรษฐีที่ดูไบนะครับ น้องเป็นลูกสิงโตขาวครับ ตอนนี้น้องอายุยังเล็กครับ กิจวัตรประจำวันก็จะอยู่แต่ในบ้านครับ กินนมครับ ส่วนมากจะอยู่แต่ในห้องกับพ่อแม่ครับ เพราะว่าต้องกินนมอยู่ไซส์นี้ครับ ถ้าน้องโตเมื่อไหร่น้องถึงจะเข้าฟาร์ม เข้าไปอยู่ในฟาร์ม นมที่น้องกินก็จะเป็นนม เค เอ็ม อาร์ เนี่ยครับ อ่า ถุงละสองโลนะครับ ก็ ราคาก็เอาเรื่องอยู่นะครับ ก็เนี่ยแหละครับ หลักๆน้องก็ต้องกินนม แล้วก็น้องก็มีไปพบแพทย์ไปทำวัคซงวัคซีน เหมือนสุนัขทั่วไปครับ เหมือนหมาแมวเราเลยครับ อ่า กิจวัตรส่วนใหญ่จะถ่ายอยู่ไม่ในโรงพยาบาลก็ ที่บ้าน เพราะว่าที่ฟาร์มจะเป็นส่วนของพ่อแม่พันธุ์ อันนี้จะเป็นพวก ใบไมโครชิป ใบเอกสารต่างๆ ถ้าผู้ใดสนใจอยากมีน้องไว้ในครอบครองเนี่ยครับ มีคุณหมอที่ชำนาญการครับ คุณหมอเฉพาะทางโดยเฉพาะครับ ไซส์เล็กๆ เราต้องพาไปหาคุณหมอทำวัคซีนอะไรปกติ สนใจยังไงก็ติดต่อสอบถามรายละเอียดได้ครับ เดี๋ยวข้อมูลผมมาให้ด้านหลังนะครับสำหรับคลิปนี้เป็นคลิปนำแนะนำตัวของน้องนำโชคคร่าวๆครับผม หลังจาก นี้ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามน้องนำโชคด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปครับ ฝากช่อง กะโหลกกะลาปลากระแป๋งของน้องนำโชคด้วยนะครับ สวัสดีครับ
รักที่ฉันหลงงม